สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ค่ะกะหลังหวยออกก็หลายมือหลายเว้นแล้ว แนวทางของหลักหน่วยเซียนน้อย งวดวังหันกะเข่าเนาะค่ะ เข่าล่างก็คือ 43 เนาะค่ะ เข่าหลักหน่วยข้างล่าง แต่ข้างบนบ่เข่าค่ะ บัดนี้ เลขวิ่งค่ะ เลขวิ่งของเซียนน้อยก็เข้าไปที่ 9 เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าไปที่ 9 กะซึ่งเลขเนาะบ่คือไผค่ะ งวดวังหันเซียนน้อยก็ตัดออกตั้งหลายตัวเนาะค่ะ ก็เหลือบ่กี่หางเด้งวดวังหัน แต่ว่าหลุดไปแต้มหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีถึง 94 เท่านั้น อันจับคู่ของเซียนน้อยก็ได้ งวดวังหันเนาะค่ะ แต่ชุดจับวินเนาะค่ะ จับวินห้าตัวก็คือหลักหน่วยเนาะค่ะ เลขตั้งหลักก็คือหลักหน่วยของเซียนน้อยพารวย เข้าค่ะ คันเฮาจับวินในชุดห้าตัวนี่ 43 ก็มีเด้อค่ะ กะแอดกาบอกอยู่เสมอนะ ให้จับวินเอาอยู่ในชุดห้าตัว ซึ่งงวดก่อนหันคือแฮงคักค่ะ เข้าฮอดสามตัวรางวัลที่ 1 เด้อค่ะ ชุดจับวินก็ได้เนาะ แต่งวดนี้เนาะค่ะ มาแล้ว เลขออกปุ๊บก็มาทันที แต่ว่าทางช่องหันว่าในลงเนาะค่ะ เซียนน้อยเฮ็ดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หันบ่ทันลงค่ะ มื้อนี้แอดว่าสิมาตาม สิพา FC ไปตามพ่อจ่อยนำเด้ค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่บ่มื้อนี้เนาะ ถ้าพ้อเพิ่น เซียนน้อยก็สิพาไปตามแนวทางเพิ่นอีก หาเทื่อได้แก้ตัวงวดนี้ค่ะ เอา เฮาไปเบิ่งอันหลักหน่วยของเซียนน้อยก่อนเนาะค่ะ ว่าสิมีตัวใดแน่ แล้วก็เลขวิ่งมีตัวไหนบ้างเนาะค่ะ ค่ะ เอา ก่อนสิไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แชร์เข้าไป แชร์เข้าไปหลายๆ ของเซียนน้อย หลักหน่วยนี่ ไม่พลาด ไม่เข้าบนก็เข้าล่างค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ไปเบิ่งกันโลดค่ะ ค่ะ งวดประจำวันที่ 1 มีนา 2567 ค่ะ หลักหน่วยเซียนน้อยก็มีอยู่นำกันห้าตัวคือเก่าค่ะท่านผู้ชม ก็มี 0 6 5 9 3 ค่ะ นี่ละแอดว่านะ เลขชุด5ตัวนี่เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เนี่ยเลขชุด5ตัวนี่ อย่าลืมเอาไปจับวินเด้อค่ะ สิจับใส่กันตัวใดก็ได้เบิดเนาะค่ะ จะเป็น56 50 60 63 53จังสิก็ได้ไหมค่ะ ให้วินเอาอยู่ในนี่ค่ะ ให้จับเอาบ่ผิดค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่พลาด เข้าฮอด3ตัวบางงวดนะแอดก็ยังบอกสู่ฟังอยู่เนาะค่ะ ค่ะ นี่ละบัดนี้เฮาก็สิไปเบิ่งเลขวิ่งของงวดนี้เนาะค่ะ งวดว่างหันก็แตกไปที่9เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ2ตัวมา1ตัวค่ะ งวดนี้ก็จะไปวิ่งไปที่ยับก่อน โอ้ย คือไก่แท้เนาะบาดใส่ละโอ้ย หันไปทางใดดีค่ะ วิ่งไปที่0ค่ะ0มาตัวแรกเลยค่ะ0กับ3ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ เลขออกวันศุกร์คือเก่า วันศุกร์เด่นไปที่3ค่ะท่านผู้ชม ในระหว่าง0กับ3นี่ตัวใดสิมาตัวนั้นล่ะแอดว่าเนาะ <coughs> แต่สิให้มักเด้อค่ะท่านผู้ชม <coughs> แอดนะมัก3คันงวดคันออกวันศุกร์นี่มันสิเด่นไปที่3แม่ค่ะอ้าวจับคู่บัดนี้ค่ะ จะเป็นตัวนี้ดังเลยค่ะงวดวังหัน30นี่ ดังเป็นขนาดเลยล่ะ36 35 39 33 มันนี่ก็ 0คันเป็นเบิ้ลเนาะค่ะ ก็เป็นสี่เบิ้ลบาทนี่มีเบิ้ล33กับ00คันเบิ้ล ถ้าติดเบิ้ลเนาะ บาทนี้ก็06ค่ะ 05 09วันนี้สัญจรค่ะเลข สัญจร ส่วนมากมักจะ09 91สิติดบ่อยเนาะค่ะ ก็คือแอดลงคลิปไปเมื่อวานนี้เนาะ เลขวิเคราะห์ของเลขสัญจรนี่ มีตัวใดบ้างจังสิตัวใดออกบ่อยที่สุดจังสิไหมคะ นี่ค่ะ03กับ30กลับหายเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ส่วนตัวอื่นก็เอาตามนี่ปกติแล้วนี่เลขนี่บ่ต้องกลับเลยค่ะของเซียนน้อยนี่ ก็คือหลักหน่วยมาแบบนี้แล้วเนาะเฮาก็มาจับใส่กัน จับคู่ก็จะได้10คู่10ชุดด้วยกันค่ะ เฮาก็จะได้10ชุดก็คือเลขนี้ เน้นไปที่บนเด้อค่ะ เน้นบน ค่ะ เน้นบนว่าต้องกลับค่ะ คันเขาก็คือเขาตรงๆเลยคันหลุดก็ คันออกตัวกลับแสดงว่าหลุดค่ะของเซียนน้อย เพราะว่า หลักหน่วยมาให้แล้วค่ะ ก็คือมีอยู่ในนี้เรียบร้อย5ตัวค่ะ ถือว่าหลายแล้วดิค่ะเลข5ตัวนี่แต่ว่าคันผู้ใดมีตัวเด็ดๆนี่เนาะค่ะ ให้ลองเอามาจับใส่ในเด้อค่ะให้เอาลองมาจับใส่ของหลักหน่วยเซียนน้อยนี่เด้อค่ะ ก็สิประหยัดต้นทุนลงค่ะเพราะว่ามันมีแค่5หางเท่านั้นเนาะค่ะ คันเลขวิ่งของเซียนน้อยเข่านี่เนาะค่ะ แสดงว่าเลขใน10ตัวนี้ เข่าค่ะแตก คันเลขวิ่ง0กับ3นี่เข่า หลักหน่วยนี่สิพลาดยากไหมค่ะ มันพลาดยากอีหลีตามเซียนน้อยเฮ็ดมาเนาะ ไม่เข้าบนก็เข้าล่างสำหรับหลักหน่วยนะคะ เป็นจั่งซี้มาตลอด แต่ว่าเลขก็สิหลายหางแหน่จักหน่อย ถ้าเฮาเอาไปตัดออกก็สิเหลือน้อยลง เลขแค่ 10 หางเนาะ ตัวใดออกแล้ว ถึงตัวใดเฮาบ่มัก สมมุติว่าตัวนี้มันออกแล้ว เฮาอาจสิตัดออกก็ได้เนาะค่ะ เมื่อตัวบ่มักแบบนี้ 00 33 สิตัดออกก็สิเหลือน้อยตัวลง 09 ก็ออกไปแล้วอย่างนี้เนาะค่ะ ตัดออกเลยก็ได้ ถ้าใครจะไม่อยากตัดก็เอาได้เหมือนเดิมค่ะ เอาไปโลดก็ได้คือเก่า ก็นี่ล่ะ เลขหลักหน่วยของเซียนน้อยงวดนี้ก็ได้ ก็มีเอฟซีเพิ่นถามเข้ามาอยู่ รอสูตรของเซียนน้อยพารวยว่าซั่นค่ะ ค่ะ กะสิลงให้มื้อนี้ล่ะเนาะค่ะ นั่นล่ะ ตามนั่นเนาะค่ะ เอา คันชอบคลิปนี้กะกดไลค์กดแชร์เท่านั้นล่ะค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดถูกใจ กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดกับคลิปใหม่ๆเด็ดๆจากทางช่องค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้เซียนน้อยกะจะขอจบคลิปเท่านี้เด้อค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า อาจจะเป็นพ่อจ้อยก็ได้ หรือคุณแม่ คุณพี่ บ่ว่าคุณแม่หรอก คุณพี่ คันชอบตัวใดก็คือออกตัวนั้นเนาะค่ะ ชอบตัวไหนออกตัวนั้น งวดว่างหันแอดก็ถามเพิ่นแล้ว เพิ่นว่ามัก 95 ตัวเดียว เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ แต่ว่าแอดหั้นบ่เชื่อก็เลยบ่ได้เอามาลงช่องค่ะ ออกของเพิ่นอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ล่ะ ช็อตเด็ดของงวดนี้ แอดสิพาไปตาม คนคนนี้ล่ะ พี่คนนี้ล่ะ ชอบตัวใดออกตัวนั้นนี่แค่หางเดียวเท่านั้นค่ะ เอากะถ่าเด้อค่ะ ถ่าเบิ่งคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้เซียนน้อยกะขออำลาพาจาก สวัสดีค่ะ